คู่แข่งของเราหรือว่าหุ้นในในโลกนี้ก็ตามเนี่ยที่เป็นบริษัทที่ทำทางด้าน flavor จริงๆเนี่ยมีน้อยมาก ingredient ที่เป็น flavor เนี่ยจะหาได้ยากมากนะครับอันแรกแม้แต่ food coating ก็มีน้อยมากเช่นเดียวกัน
แม้ว่าบริษัท อาร์ แอนด์ บี ฟู้ด ซัพพลาย จำกัดมหาชนหรือ RBF จะเพิ่งเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นได้ไม่นานนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตกราฟทางเทคนิคเนี่ยจะพบว่าราคาหุ้นทะยานทำ All-Time-High อย่างต่อเนื่อง ผลักดันให้มูลค่าของบริษัทหรือ Size Market Cap ปรับตัวเพิ่มขึ้นจนสามารถเข้าไปคำนวณในดัชนีเซ็ตร้อยได้ในรอบนี้ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับผู้บริหารของ RBF ไปพร้อมๆกัน เกี่ยวกับตัวปัจจัยพื้นฐานของผลประกอบการในอนาคต ว่าจะสามารถท้าพิสูจน์ราคาหุ้นที่ทำ All-Time-High ได้หรือไม่ และอะไรที่ทำให้หุ้น RBF ถูกเลือกในเวลานี้ ไปติดตามหาคำตอบในเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
ราคาหุ้น เราคงไม่สามารถไปโฟกัสตรงราคาหุ้นได้เป็นหลักนะครับราคาหุ้น เป็นเครดิตที่ลูกนักลงทุนให้กับบริษัทมากกว่านะครับถ้าโดยส่วนตัวผมผมก็ต้องตอบว่า เรามองเรื่องอนาคตของบริษัทดีกว่าแล้วว่าเรา growth ได้หรือเปล่านะครับผมอยู่กับบริษัทมาเนี่ยสิบแปดปีนะครับ ตลอดระยะเวลาเนี่ยก็จะเห็นการเติบโตการขยายบริษัทมาอย่างต่อเนื่องนะครับบริษัทสามารถทำกำไรมาได้ต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าบางช่วงที่เป็นวิกฤตจริงๆเนี่ยเราอาจจะมี performance ที่ drop บ้างแต่อย่างน้อยเราเป็นบวกมาตลอด
แล้วตอนนี้ที่อานิสงส์ของที่เราเข้าไปคำนวณในเซ็ตร้อยนี่
ครับ
ทางฝ่ายการเงินนี่มองว่าน่าจะมีผลบวกหรือว่าอานิสงส์ในมิติไหนมุมมองไหนบ้าง
ถ้าณปัจจุบันเองเนี่ย สิ่งที่เรา ได้ feedback เยอะๆจริงๆก็คงเป็นเรื่องของนักลงทุนทั้งสถาบันแล้วก็ ทั้งกองทุนหรือว่านักลงทุนรายย่อยต่างๆเนี่ยก็สนใจของเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
วัดได้เลยจากจาก contact ที่เข้ามาเนี่ยก็ มากในระดับหนึ่งแต่ถามว่า เรา เราต้องขอบคุณมากกว่าสำหรับเครดิตที่เราได้มาแต่ว่า สุดท้ายแล้วตัวบริษัทเองก็คงต้องทำ ทำให้ดีให้เติบโตต่อเนื่องมากกว่านะครับแล้วสุดท้ายเราจะไปอยู่ตรงไหนนั่นก็เป็นผลลัพธ์ที่เราจะได้
ก่อนหน้านี้เองก็บอกว่ามีการขายบิ๊กล็อตในการร่วมกับจอยเรื่องของพันธมิตร
ครับ ครับ
หลังจากนี้ถ้า ราคาหุ้นขยับไปมากกว่านี้เนี่ยจุดยืนของผู้ถือหุ้นใหญ่หรือว่าฝ่ายบริหารเองเนี่ย เราจะมีการขายหุ้นไหมเราเราเราเชื่อมั่นกับตัวพื้นฐานผลประกอบการของเรามากน้อยยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆผมคงไม่สามารถตอบแทนผู้บริหารทุกท่านหรือว่าผู้ถือหุ้นแต่ละท่านได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้า ในส่วนตัวของผมเองเนี่ย ก็อยู่กับบริษัทมานานนะครับเห็นทิศทางการเติบโตเราก็คิดว่าตรงจุดนี้เองเนี่ยเรามองว่าบริษัทยังมีทิศทางการเติบโตนะครับแล้วก็น่าจะ ก้าวต่อไปได้นะครับเราก็เลยไม่ได้มองว่าเอ๊ะตรงส่วนนี้ เราจะ ต้องบอกว่าเราจะมาขายหุ้นหรือว่าจะมีการตัดขายหุ้นส่วนของใครออกไปนะครับ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าบริษัทยังมี performance ที่ดี แล้วก็น่ายังเติบโตได้ต่อเนื่องครับอานิสงส์ก็มีบางส่วนที่ได้จากโควิด ก็อาจจะมีลูกค้าที่สต็อกของเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ถ้าเราดูในเชิง detail รายละเอียดของลูกค้าแล้วก็มีทั้งลูกค้าที่ชะลอเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอ
อ๋อ
balance กันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เห็นจุดเด่นอันหนึ่งของเราคือเราค่อนข้าง well diversify คือเราค่อนข้างมีฐานลูกค้าที่กว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ลูกค้าบางเจ้าสวิงขึ้นสวิงลงบางทีมันก็สามารถที่จะ balance กันไปได้นะครับ
อืม
สินค้าแต่ละกลุ่มของเราเนี่ย เรามีทิศทางการเติบโตของตัวเองค่อนข้างชัดนะครับ ถ้าบอกว่ากลุ่ม flavor ซึ่งเป็นกลุ่มหลักของเราสีและกลิ่นนะครับ อันนี้เราก็มี fragrance เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม การตลาดของเรานะครับ เพิ่มยอดขายของเรา อย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมา มีแอลกอฮอล์เจลนะครับ เจลแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ย พวกนี้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ต้องใช้ fragrance นะครับ อันนี้ก็เราก็เริ่มมีรายได้พวกส่วนนี้เข้ามานะครับ อีกส่วนนึงคือเราทดแทนสิ่งที่เรานำเข้า พวกสินค้าที่เป็น fragrance อันนี้ก็จะช่วยเรานะครับ นอกนั้นเนี่ยเราก็ขยาย portfolio ของพวกที่เป็น flavor fragrance นะครับ เรามีทีมสิงคโปร์ทำตลาดเพิ่ม
อืม
ขยาย flavor นะครับ ที่สิงคโปร์เนี่ยก็จะ work ตลาดในส่วนของมาเลสิงคโปร์ อินโด ฟิลิปปินส์
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยอย่างในเวียดนามเองเราก็เริ่มมีได้ขายตัว flavor ออกไปแล้วนะครับบางประเทศเราก็ส่งออกไปแล้วนะครับ
อืม
อย่างจีนกัมพูชา ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
อืม
ถัดไปในกลุ่มสำคัญอีกตัวนึงคือ Food Coating เนี่ย ตัวนี้เรามองเห็นศักยภาพของประเทศเพื่อนบ้านก่อนนะครับที่เราตัดสินใจไปสร้างโรงงานเพราะเราเห็นยอดขายที่เติบโต
ครับ
Double Digit ทุกปี เวียดนามกับอินโดเนี่ยเราคิดว่า Food Coating เนี่ย คล้ายกับประเทศไทยเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว เขากำลังบูมนะครับ
อา อ๋อครับ
ทำให้เราเห็นว่าตัวยอดขายเองหรือลูกค้าเราก็มีที่ move จากประเทศไทยไปนะครับเขาก็ขอให้เราเนี่ยตามไป service ในประเทศนั้นๆ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันแล้วเราก็เลยรู้ว่า สอง ประเทศนี้ food coating จะโตได้ดี แล้วก็เวียดนามกับอินโดปัจจุบันเริ่มมาเป็น exporter ทางด้าน food โดยเฉพาะซีฟู้ดเนี่ยเวียดนามตอนนี้มาแรงนะครับ
อืม
แล้วเขาก็เซ็น free trade agreement กับต่างชาตินี่เยอะมากนะครับ
อืม
จริงๆเขาได้เปรียบประเทศไทย เช่นเดียวกับอินโดเนี่ยซีฟู้ดเขาอุดมสมบูรณ์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเฟสสองที่อินโดก็ตามหรือว่าที่เวียดนามเฟสแรกเนี่ย เราเชื่อว่าตัว export จะเติบโตนะครับ ในขณะเดียวกัน ตัวโรงงานที่เป็นเฟสแรกที่อินโดนีเซียที่เราสร้างตอนนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะ supply สำหรับเป็น domestic consumption ภายในประเทศเขา ซึ่งประชากรเขามากกว่าเราเกือบ สี่ เท่า การที่เราตัดสินใจสร้างโรงงานเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเพราะเราแน่ใจแล้วว่าเรามี volume order ที่เพียงพอจะเลี้ยงโรงงานแล้ว
ครับ
เราก็สามารถขยายต่อได้อันนั้นเราถึงตัดสินใจครับ
อืม ครับ งี้เราประเมินไหมครับว่ากี่ปีว่าจะมีการ success หรือว่ามีการคุ้มทุนจากการลงทุนในทั้งเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซีย
ถ้าใน สอง ประเทศนี้เนี่ย ถ้าเราคำนึงถึงส่วนต้นทุนที่เราจะ save cost จากการขนส่งประเทศไทยไปด้วยเนี่ย
ครับ
เราน่าจะ break even ได้เนี่ย ปีถึงสองปี เอาเป็นว่าถ้าเอา safe safe เนี่ยสามปี ถ้าเรา run ได้เต็มที่หมายถึง
หลัง
break even ก็ bottom line ก็สามารถ cover พวกค่าเสื่อมอะไรทุกอย่างได้ก็
อา
แต่จริงๆเราคาดว่าใน อย่างในเวียดนามตอนแรกเรา plan ไว้ก็น่าจะสักปีแรกหรือปีที่ สอง ก็น่าจะ break even ละเรา plan ไว้เนี่ยแต่เดิมนะครับ ประมาณในระยะ ห้า ปีเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเติบโตที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับแต่เรามองว่าอย่างน้อยเราเติบโตอย่างมั่นคงอย่างน้อยก็เป็น Single High Digit หรือ Double Digit ต้นๆเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ
แต่ละปีถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่า จาก base ที่เรามีอยู่เนี่ย baseline ที่เรา target ไว้มันก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายัง ไม่ได้คิด กลับเข้ามาซึ่งเราคาดว่าถ้าเกิดโปรเจกต์เหล่านี้เนี่ย สำเร็จหรือว่าเดินหน้าเนี่ยมันก็จะทบกลับให้มันได้ดีกว่านั้นก็ถือว่ารอไว้เป็นเซอร์ไพรส์บวกจะดีกว่า เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับต่อปีมันก็น่าจะขึ้นไป ได้ทัก สี่พัน ห้าพัน ผมต้องต้องลองไปดีดตัวเลขดูครับ <laughs> มันอาจจะเป็น defensive ในระดับหนึ่งนะครับเพราะมันเป็น food นะครับในขณะเดียวกันถามว่ามันมี growth ไหมอ่ะผมก็เชื่อว่ามันมีนะครับเราอาจจะไม่ได้เป็น growth stock เหมือน ไอ ที นะครับอย่าง ไอ ที อาจจะเราจะเห็นการเติบโตที่เร็วนะครับสินค้าที่เป็นแฟชั่นอาจจะเห็นการเติบโตที่เร็วนะครับแต่ของเราผมเชื่อว่ามันจะเติบโต ไม่ได้เร็วเหมือนธุรกิจหลายๆตัวแต่มันจะเติบโตอย่างมั่นคงครับ